ผู้ต้องขังเหล่านี้เคยเป็นสมาชิกของแก๊ง MS-13 และแก๊ง Barrio 18 ที่ควบคุมพื้นที่ต่างๆในเอลซัลวาดอร์ แก๊งคู่อริกลุ่มนี้ได้รีดไถเงินจากชาวบ้านในพื้นที่มานานหลายปี และสร้างความทุกข์ทรมานแก่ชาวเอลซัลวาดอร์อย่างมาก นี่คือแก๊ง Barrio 18 กับแก๊ง MS-13 อยู่ในห้องขังเดียวกัน
ใช่แล้วแบบนั้นเลย ทั้งโมดูลก็เหมือนกันหมด พวกเขาทุกคนใช้ชีวิตแบบนี้
ข้างนอกเรือนจำการเข้าไปในเขตของกันและกันอาจหมายถึงการทำร้ายหรือการฆ่ากัน แต่ที่นี่พวกเขาจะอยู่เคียงข้างกันจนลมหายใจสุดท้าย แล้วพวกเขาจะอยู่ได้ยังไงโดยไม่ทำร้ายกันครับ
กลางหุบเขาห่างไกลของเอลซัลวาดอร์มีสถานที่หนึ่งที่ชาวบ้านเรียกกันว่า ขุมนรกของพวกมาราสำนึก ที่นี่คือ CECOT Central de Confinement del Terrorism เรือนจำพิเศษแห่งใหม่ที่รัฐบาลสร้างขึ้นเพื่อกวาดล้างแก๊งอาชญากรรมโหดเหี้ยม อย่าง MS-13 และ Barrio 18 ซึ่งเคยทำให้ประเทศเล็กๆ แห่งนี้ติดอันดับหนึ่งในดินแดนที่อันตรายที่สุดในโลก แต่นับตั้งแต่ CECOT เปิดใช้งาน ทุกอย่างเปลี่ยนไป กำแพงสูง 12 เมตร ไฟส่องสว่างตลอด 24 ชั่วโมง CECOT ถูกสร้างเสร็จภายในเวลาไม่นาน แต่มีมาตรการที่โลกต้องตะลึง กำแพงคอนกรีตสูง 12 เมตร ซ้อนกันหลายชั้น ลวดหนามไฟฟ้าที่ช็อตได้แรงระดับหยุดคนได้ทันที ระบบกล้องวงจรปิดหลายพันตัว เชื่อมกับศูนย์ควบคุมแบบเรียลไทม์ หน่วยทหารติดอาวุธหนักลาดตระเวนตลอดทั้งวัน ประตูสแตนเลสที่มีน้ำหนักหลายร้อยกิโลกรัม ถูกเปิดปิดด้วยระบบล็อกแม่เหล็กขนาดมหึมา ภายในไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ ไม่มีอินเทอร์เน็ต ไม่มีโอกาสติดต่อโลกภายนอก แม้แต่ทนายก็เข้าได้จำกัดอย่างเข้มงวด นี่คือสัญลักษณ์ของการตัดขาดนักโทษแก๊งจากทุกสิ่งในชีวิตเดิมของพวกเขา ชีวิตภายในคุกไม่มีแม้แต่สิทธิ์จะเดินช้า ภาพที่ทั้งโลกเคยเห็นคือเหล่านักโทษนับพัน โกนหัว เปลือยท่อนบน ถูกสั่งให้ก้มหน้า มือไขว้หลัง และเดินตามแถวด้วยความเร็วเท่ากัน ไม่มีเงยหน้า ไม่มีสิทธิ์ต่อรอง ห้องขังของ CECOT ออกแบบให้คุมทุกแรงขยับ ห้องขังความจุประมาณ 100 คน แต่เต็มไปด้วยกล้องวงจรปิด ไม่มีพื้นที่ส่วนตัว ไม่มีเตียงส่วนตัว ไฟสว่างจ้าแทบตลอดทั้งคืน
พวกเขาต้องเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกันที่นี่ พวกเขาอยู่ในเรือนจำไม่ได้อยู่บนถนน
ผู้ต้องขังส่วนใหญ่มีรอยสักเต็มตัว แม้กระทั่งบนหน้า ซึ่งหมายถึงความภักดีต่อแก๊งของตนสำหรับแก๊ง MS-13 รอยสักมักจะมีตัวย่อของชื่อ หรือตัวเลข 13 สมาชิก Barrio 18 จะมีสัญลักษณ์อย่าง 18 หรือ 666 ซึ่งบวกกันได้ 18 จะมีสัญลักษณ์ของปีศาจหรือไม่ก็ใช้ตัวเลขโรมัน แม้แต่อาชญากรที่ฉาวโฉ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ ก็มีเหยื่อที่ได้รับการยืนยันแล้วโดยเฉลี่ย 20-30 ราย แต่ที่นี่ผู้ต้องขังบางคนได้ฆ่าชีวิตผู้บริสุทธิ์ไปแล้วนับร้อยๆคน รอยสักใยแมงมุมสื่อถึงการติดอยู่ในใยของระบบยุติธรรมและต้องโทษจำคุกเป็นเวลานานรอยสักเขาปีศาจมักใช้เพื่อปัดเป่าโชคร้ายแต่คนพวกนี้ใช้สัญลักษณ์นี้เพื่อประกาศการบูชาปีศาจบางคนยังบอกด้วยว่ารอยสักหยดน้ำตาเป็นสัญลักษณ์ว่าคนคนนั้นได้จบชีวิตของใครบางคนลงโดยทั่วไปหมายถึงคนคนนั้นจบชีวิตของใครบางคนลงจำนวนหยดน้ำตาบ่งบอกถึงจำนวนคนที่พวกเขาฆ่าถ้ามีหยดน้ำตา3หยดแสดงว่าเจ้าของรอยสักได้ฆ่าคนไปแล้วมากมายนับไม่ถ้วนรอยสักหน้ากากหรือตัวตลกที่มีคำว่าหัวเราะตอนนี้ร้องไห้ทีหลังสื่อความหมายที่ชัดเจนว่าให้เข้มแข็งเมื่อเผชิญหน้ากับความยากลำบากในตอนนี้แล้วรับมือกับผลที่ตามมาทีหลังคนพวกนี้ทั้งหมดเป็นคนเลวจริงๆใช่ไหมครับ
พวกเขาอยู่ในอีกระดับหนึ่งเป็นอาชญากรคดีอุกฉกรรจ์ที่ไม่มีวันเปลี่ยนความคิดของตนได้
ถ้าคุณมองขึ้นไปด้านบนจะเห็นบริเวณทางเดินแคบๆผู้คุมจะเฝ้าดูผู้ต้องขังจากจุดอยู่สูงเหนือห้องขังตลอดเวลา ถ้ามีอะไรน่าสงสัยเกิดขึ้นพวกเขาจะเข้าแทรกแซงในทันทีในขณะที่กล้องวงจรปิดจำนวนมากคอยเฝ้าสังเกตทุกมุมตลอด 24 ชั่วโมงทุกวันเพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีอะไรถูกมองข้ามโมดูลต่างๆจะเปิดไฟไว้ตลอดทั้งวันและกลางคืนเพื่อเฝ้าระวังพอพระอาทิตย์ตกไฟก็จะเปิดอยู่ตลอดเวลา มีการเฝ้าดูของพวกเขาอยู่ตลอด ผมคิดว่านี่คือสิ่งที่ยากที่สุดอย่างหนึ่งในการอยู่ที่นี่ ตอนนี้นักเทศน์ที่กำลังสอนบทเรียนสำคัญสำคัญจากคัมภีร์ไบเบิลให้กับผู้ต้องหา ตอนนี้พวกเขากำลังออกกำลังกายกันอยู่ตรงนี้ เมื่อก่อนพวกเขาเคยคุมท้องถนน แต่ตอนนี้แม้จะก้าวเดินไปไหนก็ทำไม่ได้ตามใจตัวเอง
มันเป็นตารางหมุนเวียนพื้นที่ไม่พอ พวกเขาทุกคนออกมาในวันเดียวกันไม่ได้
คุณเคยมีเหตุการณ์วุ่นวายตอนที่ผู้ต้องขังพวกนี้อยู่นอกห้องขังไหมครับ
ถึงตอนนี้ยังไม่เคยมี
ทุกครั้งที่เราหันกล้องจับภาพไปที่ห้องขัง เรามักจะเห็นนักโทษคนหนึ่งพูดอะไรบางอย่างโดยไม่ออกเสียง แม้จะติดคุก สมาชิกแก๊งก็พยายามจะส่งคำสั่งออกไปข้างนอก นักโทษคนนี้กำลังทำแบบนั้นอยู่ แต่เราได้เซ็นเซอร์เพื่อบล็อกข้อความนั้น แม้จะปราบปรามอย่างหนัก แต่แก๊งเหล่านี้ก็ยังคงมีอำนาจอยู่มากมายข้างนอก มีข่าวลือว่าพวกเขามีแผนที่จะแก้แค้นโดยมุ่งเป้าไปยังผู้บริสุทธิ์ แต่เจ้าหน้าที่ตอบกลับโดยขู่ว่าจะบังคับใช้มาตรการที่รุนแรงยิ่งขึ้นกับสมาชิกแก๊งที่ถูกคุมขังอยู่
ถ้าพวกเขาทำแบบนั้น เรือนจำก็จะไม่ให้อาหารกินแม้แต่มื้อเดียว ผมขอสาบานต่อหน้าพระเจ้า พวกเขาจะไม่ได้กินข้าวแม้แต่เม็ดเดียว แล้วมาดูกันว่าพวกเขาจะอยู่ได้นานแค่ไหน
ที่นี่ผู้ต้องขังได้กินอาหาร3มื้อเช้าเที่ยง เย็นอาหารเช้ามักจะเป็นถั่วกับข้าว ส่วนอาหารเย็นก็เหมือนเหมือนกัน ส่วนมื้อเที่ยงจะเป็นข้าวขาวกับพาสต้า อย่างเดียวที่เปลี่ยนคือเครื่องดื่มตอนไม่มีอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการอย่างไก่หรือเนื้อ นี่เป็นอาหารเที่ยง วันนี้มีข้าวพาสต้ากับตอร์ติญ่า2ชิ้น
เมนูจะเปลี่ยนไปแต่ละวันบ้างไหมครับ
ไม่เปลี่ยน
มันเหมือนเดิมทุกวันเหรอ
ใช่มันเหมือนเดิมตลอดเครื่องดื่มเครื่อง
นี่เป็นเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลผมจะลองชิมดู ผู้ต้องขังต้องกินอาหารด้วยมือและล้างจานให้สะอาดก่อนส่งคืน หลายคนอาจประสบปัญหาขาดสารอาหารเพราะขาดที่โปรตีน ก่อนที่เราจะเริ่มสัมภาษณ์ ผมอยากพาคุณไปดูอีกที่หนึ่งที่เข้มงวดสุดๆ ยิ่งกว่าที่คุณได้เห็นมา
ตอนนี้เราอยู่ในบริเวณของห้องขังเดี่ยว ถ้าผู้ต้องขังทำผิดกฎ พวกเขาอาจถูกส่งมาที่ห้องขังเดี่ยวเหล่านี้ และกฎหมายอนุญาตให้ผมคุมขังพวกเขาได้นานถึง 15 วันในนี้ ห้องขังมีประตูปิดสนิท ผมสามารถมองเห็นและระบุได้ว่าใครอยู่ข้างในผ่านกรอบลูกกรงนี้ เราให้อาหารตรงนี้และยังใช้พื้นที่นี้ใส่กุญแจมือพวกเขาก่อนที่จะเปิดประตู เพื่อพาพวกเขาไปทำกิจกรรม
ขอต้อนรับสู่ห้องขังเดี่ยว ถ้าผู้ต้องขังทำผิด เขาจะถูกส่งมาที่นี่ เขาไม่รู้เวลา และไม่รู้ว่าจะถูกขังนานแค่ไหน เขาจะต้องนอนบนเตียงคอนกรีตนี้ โดยไม่ได้ออกไปไหนเลย เป็นเวลาหลายวันหรือหลายสัปดาห์ พวกเขาจะถูกตัดขาดจากโลกภายนอก ถูกปล่อยให้อยู่ตามลำพังกับความคิดของตัวเอง นี่คือที่ที่พวกเขาใช้น้ำ มีอ่างน้ำอยู่ตรงนี้ พวกเขาดื่มจากตรงนี้ และนี่คือที่ที่พวกเขาปัสสาวะ อ่างน้ำดื่มกับโถส้วมตั้งอยู่ติดกัน ห้องน้ำดูเหมือนว่าเพิ่งถูกใช้ไปและสกปรก แสดงให้เห็นว่าห้องขังนี้ถูกใช้ไปเมื่อไม่นานมานี้ แสงสว่างเดียวที่พวกเขามีมาจากรูเล็กๆนี้ ซึ่งแทบจะไม่ปล่อยแสงแดดผ่านเข้ามาได้เลย และรูเปิดยังเป็นแหล่งอากาศบริสุทธิ์เพียงแหล่งเดียวด้วย คุณคิดว่าสิ่งที่ท้าทายที่สุดในห้องขังเดี่ยวคืออะไร
ข้างในคุณแทบจะมองไม่เห็นมือของตัวเองเลยเวลาที่ใครถูกแยกออกไปอยู่อย่างโดดเดี่ยว ก็จำเป็นจะต้องมีอะไรบางอย่างเช่นหนังสือหรืออะไรก็ได้เพื่อทำให้จิตใจของตนสงบ แต่ที่นี่พวกเขาไม่อาจเข้าถึงสิ่งนั้นได้ ไม่ว่าอาชญากรจะแข็งแกร่งแค่ไหน ความโดดเดี่ยวแบบนี้ก็ทำลายพวกเขาได้ มันจำเป็นสำหรับผู้กระทำผิดแบบที่เรามีอยู่ที่นี่ คนที่เคยทำตัวเหมือนเป็นพระเจ้าตัดสินว่าใครจะมีชีวิตอยู่และใครจะต้องตาย พวกเขาอาจขอการให้อภัยและขอให้พระเจ้าให้อภัยพวกเขาได้ แต่ที่นี่ต้องมอบคืนความยุติธรรมให้กับเหยื่อจำนวนมาก และนี่ก็เป็นสิ่งที่น้อยที่สุดที่พวกเขาสมควรจะได้รับ
ตอนนี้เรากำลังจะสัมภาษณ์ผู้ต้องขังที่รู้จักกันในชื่อไซโค เขามีประวัติอาชญากรรมมา 34 ปี เป็นสมาชิกระดับสูงขององค์กรแห่งหนึ่งในช่วงเวลา 25 ปีที่ผ่านมา
10 นาที
ผู้คุม 12 คนแทบไม่พอที่จะดูแลความปลอดภัยให้กับผู้ต้องขังรายนี้เลย
ถอดหน้ากากออก
คุณชื่ออะไร
ผมชื่อมาวิน เออร์เนสโต เมดราโน วาสเกส
คุณอายุเท่าไหร่
อายุ 41
คุณดูไม่เหมือนอายุ 41 เลย ดูเด็กกว่านะ ดูเหมือน 35
ดีใจที่คุณบอกแบบนั้นนะ เพราะผมรู้สึกว่าแก่แล้ว
ผมขอดูรอยสักคุณได้ไหม
MS-13